เอาละค่ะหลังจากที่เลยเที่ยงคืนมานะคะ ก็ได้มีกิจกรรมมาใหม่นะคะนั่นก็คือเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะ แต่เจไม่ได้ทำการสุ่มนะคะ เพิ่งจะมาสุ่มตอนนี้อ่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะครับ นี่เลยนะคะสำหรับเจ้าชุดนะคะทั้งสองเซตตัวนี้นะคะ ได้หวนกลับคืนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีเหมือนเจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาหาจัดสุ่มจัดซื้อกันด้วย มาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเข้ามาในรูปแบบไหนกิจกรรมไหนให้เราทำการสุ่มกันค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, mem go low to the floor with my Glock out.
ฮัลโหลต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจบิน Channel ครับและวันนี้นะคะเราก็มาพบกันนะคะ ในเกม Garena Free Fire ค่ะ เช่นเก่าเช่นเดิมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเมื่อเราเข้ามาในตัวเกมแล้ว แน่นอนค่ะ จะต้องมาพร้อมกับกิจกรรมที่มาใหม่อย่างแน่นอนค่ะ มาดูที่ Lucky Royale กันเลยนะครับอ่านี่เลยนะคะทุกคนครับสำหรับเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะนี่การหวนกลับมานะคะของสองเซตที่น่ารักที่สุดนะคะณตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเจ้าเซตเป็ดแล้วค่ะนี่ชุดเป็ดตัวนี้นะคะเสื้อกันฝนเสื้อกันหนาวอะไรเนี่ยอ่าเสื้อกันฝนตัวนี้นะคะอืมน่ารักเหมาะกับหน้าฝนจริงๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะเจ้าชุดไดโนเสาร์ตัวนี้ก็หวนกลับขึ้นมาเช่นกันนะคะ ในตู้ตัวเดียวเลยค่ะ นี่อ่าสำหรับใครนะคะที่สุ่มไม่ออกไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ สามารถที่จะนี่เลยค่ะ เอาโทเค็นไปแลกได้นะคะอ่างั้นเรามาทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับกิจกรรมนี้จะหมดอะไรยังไงเท่าไหร่กันมาดูกันดีกว่านะคะ สุ่มห้าครั้งนะคะเจ็ดสิบห้าเพชรค่ะ เอาจริงๆชุดเนี้ยเจ๊เคยสุ่มแล้วนะคะ สุ่มแต่สุ่มในรหัสรอง ซึ่งรหัสหลักตัวนี้นะคะยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำการสุ่มสิครับรออะไรนะ จัดกันเลยครับ ถ้าสุ่มออกเลยก็ดีนะ แต่ถ้าสุ่มไม่ออกก็ไม่เป็นไรฮะ เพชรเหลือๆเดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้เราสุ่มไปได้สี่สิบห้านะ เอ้ยสี่สิบหกอันนี้มีแล้วนะคะ แสดงว่าเราขาดแค่ตัวนี้นะคะ ซึ่งใช้โทเค็นทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย ไปดูที่แลกเปลี่ยนใช่ปะอ่าตะกร้าหกสิบโทเค็นอ่าล่มน่ารักอ่ะ จะเป็นอะไรไม้เบสบอลเหรอ เอ้ย เจ๊จะเอาไม้ ไม้สวย เอาไม้เบสบอลนะคะสี่สิบโทเค็นแล้วก็ชุดหกสิบโทเค็นเป็นหนึ่งร้อยโทเค็นนะคะ จัดไปค่ะ เฮ้ย สุดยอดไปเลยมาหนึ่งชิ้น อะไร กางเกง กางเกงอะไร กางเกงอะไร <laughs> ไม่รู้ อ๋อ เป็นกางเกงอันนี้เป็นกางเกงยีนธรรมดานะคะ โอเค ช่างมันนะ ไม่ได้สนใจนะคะ เพราะเราก็นึกว่าลมจะออกให้ สมต่อไม่รอแล้วนะครับ โอ้ กล่องขาวมาแบบ ไม่มีสีอื่นปะปนมาด้วยเลย สีขาวล้วนเลยห้ากล่อง ดูดิ หลอดเนี่ย เห็นไหม สีขาวล้วนเลย ตกลงนะคะ อ้าว สุ่มเกิน เกินซะงั้นน่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาทำการแลกกันเลยดีกว่า อ่า สิ่งที่เราต้องการนะคะ นั่นก็คือเช่าชุดเป็ดตัวนี้นะครับ อ้าว สิบหายแล้วทุกคน สุ่มมาเกินเหรอ สุ่มมาเกิน เพราะลองเนี่ย กางเกงได้แล้วทุกคน อ้าว แต่หกสิบ อันนี้สามสิบ ยี่สิบ เออ สุดท้ายก็ต้องซื้อไอ้นี่หกสิบอยู่ดี เพราะว่าอันนี้หกสิบห้าเลยนะ โอเค เอาชุดนี้นะคะ ชุดเป็ดตัวนี้นะครับ แลกเปลี่ยนค่ะ นี่ สุดยอดไปเลย นี่ครับ นี่ เจ้าเสื้อเป็ดตัวนี้นะคะ เสื้อกันฝน เสื้อแขนยาวอะไรว่าไปนะคะ แต่ว่าน้องมาแล้วนะคะ ก็จัดสิครับ เปิดค่ะ โอเค ตกลงนะคะ แล้วก็นี่เลย ร่มอันนี้สวยทุกคน มันต้องมีผมมันต้องมีจริงๆ แลกเปลี่ยนค่ะ ฮึบ นี่ สุดยอดไปเลยครับ นี่ บอกเลย ของมันต้องมีค่ะ นี่โคตรสวย ไม้เบสบอลของเรา งั้นก็กดตกลงนะคะ สวมใส่เลยนะ โอเค เอาละค่ะ สำหรับเจ้ากิจกรรมตัวนี้นะคะ การกลับคืนมานะคะ ของชุดน้องเป็ดของเรานะคะ นี่ แล้วก็ชุดไดโนเสาร์นะคะ มากันแพ็คคู่น่ารักนะคะ ในกิจกรรมเดียวค่ะ แล้วก็มีไอเทมเสริมนะคะ ที่มาใหม่นะคะ นั่นก็คือเจ้าเป็นเจ้าร่มนะคะ แล้วก็เป็นกล่องศพนะคะโอ้ยน่ารักทุกคน โอ้ทำไมน้องน่ารักอย่างนี้เนี่ย เอาเป็นว่านะคะ สำหรับใครนะคะ ที่อยากได้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เติมเพชรแล้วก็มาหาจัดส่งจัดซื้อกันด้วยนะคะ เขาอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปความเสียหายของเราในวันนี้กันนะคะ สำหรับเจ้าชุดน้องเป็ดตัวนี้นะคะ พร้อมกับไอเทมนะคะ เจ้าร่มนะคะ ไม้เบสบอลของเรานะคะ นี่เลยค่ะ ความเสียหายของเจ้นะคะ สุ่มไปทั้งหมดนะคะ สองชิ้นนะคะ นั่นก็คือ แปดร้อยยี่สิบห้า เพชรค่ะ อ่า แล้วน้องๆนะคะพากันสุ่มหรือยังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ เติมเพชรแล้วก็มาจะสุ่มจัดซื้อกันในระยะเวลาที่เขากำหนดกันด้วย เอาเป็นว่านะคะ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลิปินด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย